เมื่อ สี่ร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาติไทยเหตุการณ์หนึ่ง คือการกระทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า อันถือเป็นการศึกที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งปรากฏในหน้าเอกสารทางประวัติศาสตร์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในขณะที่การศึกระหว่างอโยธยากับหงสาวดีดำเนินไปอย่างดุเดือดเจ้าพระยาชัยยานุภาพ พระคชาธารหรือช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร ได้เกิดตกมันจนคุมเอาไว้ไม่อยู่ ได้บุกตะลุยฝ่าเข้าไปจนถึงกลางทัพหลวงของพระมหาอุปราชา ในการนั้นมีเพียงสมเด็จพระเอกาทศรถพระอนุชา พร้อมด้วยทหารรักษาพระองค์ และจตุรงคบาทอีกเพียงไม่กี่นายเท่านั้นที่ตามเสด็จทัน ครั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทอดพระเนตรเห็น พระมหาอุปราชาทรงพระคชสารอยู่ในร่มไม้กับเหล่าท้าวพญาจึงทราบได้ว่าช้างทรงของสองพระองค์หลงถลำเข้ามาถึงกลางกองทัพและตกอยู่ในวงล้อมข้าศึกแล้วแต่ด้วยพระปฏิภาณไหวพริบจึงไสช้างเข้าไปใกล้ แล้วตรัสถามด้วยคุ้นเคยมาก่อนแต่วัยเยาว์ว่าพระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้เล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกันให้เป็นเกียรติยศสืบไปในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไปไม่มีพระเจ้าแผ่นดินที่จะได้ยุทธหัตถีแล้ว พระมหาอุปราชาได้ยินดังนั้นด้วยขัตติยมานะจึงไสช้างนามว่าพายพัทกอเข้าชนเจ้าพระยาชัยยานุภาพเสียหลัก พระมหาอุปราชาทรงฟันสมเด็จพระนเรศวร ด้วยพระแสงของง้าว แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงหลบทันจึงฟันถูกพระมาลาหนังขาดจากนั้นเจ้าพระยาชัยยานุภาพ ชนพายพัทกอเสียหลัก สมเด็จพระนเรศวรฟันด้วยพระแสงของง้าวถูกพระมหาอุปราชาเข้าที่อังสะขวา สิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง และนั่นคือสิ่งที่เราได้รับรู้กันมาตามประวัติศาสตร์และพงศาวดารของฝั่งไทย แต่ในพงศาวดารของพม่ากลับมีความแตกต่างไปจากในประวัติศาสตร์ไทยดูได้จากมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่า แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์การสวรรคตของพระมหาอุปราชา ในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ไว้ว่า เวลานั้นพลทหารของพระนเรศก็เอาปืนใหญ่ยิงระดมเข้ามา กระสุนก็ไปต้องพระมหาอุปราชาก็สิ้นพระชนที่คอช้างพระที่นั่งนั้น เห็นว่าพระมหาอุปราชสิ้นพระชนก็ค่อยประคองพระมหาอุปราชพิงไว้กับอานช้าง เพื่อมิให้พระนเรศรู้แล้วถอยออกไป ประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์พม่าต่างเล่าเรื่องที่แตกต่างกันในรายละเอียด แสดงให้เห็นว่าบทบาทของประวัติศาสตร์ต่างฝ่ายต่างเขียนแบบฉบับของตน แต่ไม่ว่าวันเวลาสถานที่หรือเหตุการณ์จะต่างกัน แต่ข้อมูลที่พอมีน้ำหนักคือ เหตุการณ์การทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชนั้น เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดวีรกรรมของบูรพกษัตริย์และเหล่าทหารกล้าเมื่อครั้งอดีตนั้น จะยังคงอยู่เป็นเรื่องราวเล่าขานและเป็นอุดมการณ์ความกล้าหาญและเสียสละให้กับกองทัพได้ยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติสืบต่อไป เหตุการณ์ในช่วงก่อนและวันกระทำยุทธหัตถี ซึ่งอ้างอิงจากหนังสือไทยรบพม่า ซึ่งเป็นพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระมหาอุปราชายกทัพออกจากเมืองหงสาวดี เมื่อวันขึ้นเจ็ดค่ำปีมะโรงพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยรวมกับอีกสามทัพ กำลังพล สองแสนสี่หมื่น คน กองทัพพระมหาอุปราชาเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์กาญจนบุรี ฝ่ายพระนเรศกับพระเอกาทศรถเสด็จโดยกระบวนเรือพระที่นั่งจากพระนครไปทำพิธีฟันไม้ข่มนาม ที่ทุ่งลุมพลีแล้วเสด็จไปยังที่ตั้งทัพชัย ณ ตำบลมะม่วงหวาน ประทับแรมจัดกระบวนทัพอยู่สามราตรี และในวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนยี่ พระมหาอุปราชายกกองทัพถึงตำบลพนมทวน สมัยนั้นเรียกบ้านทวน เวลาบ่ายสามโมง เกิดลมพัดถูกเศวตฉัตรหลังช้างหักสะบั้นลง เป็นลางร้ายหวาดหวั่นที่จะมาทำสงคราม ระหว่างนั้น พระนเรศประทับอยู่ที่ค่ายหลวง ตำบลมะม่วงหวาน ก่อนวันจะเสด็จไปเมืองสุพรรณบุรี ในกลางคืนทรงพระสุบินว่าน้ำท่วมป่ามา แต่ทิศตะวันตก เสด็จลุยน้ำพบจระเข้ใหญ่เข้ามาตัวหนึ่ง ได้ต่อสู้กัน ทรงประหารจระเข้นั้นสิ้นชีวิตด้วยฝีพระหัตถ์ พระโหราธิบดีทูลทำนายพระสุบิน พยากรณ์ว่า เสด็จไปคราวนี้จะได้รบพุ่งข้าศึกเป็นมหายุทธสงคราม ถึงทำยุทธหัตถีและจะมีชัยชนะข้าศึก เมื่อวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนยี่ องค์พระนเรศยกกองทัพจำนวนพล หนึ่งแสนคน ออกจากทุ่งป่าโมกไปเมืองสุพรรณบุรีทางบ้านสามโก้ แล้วข้ามลำน้ำสุพรรณที่ท่าเท้าอู่ทอง ไปถึงค่ายหลวงที่หนองสาราย ริมลำน้ำท่าคอย เมื่อวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนยี่ พระมหาอุปราชาตั้งทัพอยู่ที่ตำบลตะพังตรุห่างจากหนองสาหร่ายที่กองทัพพญาศรีสายนรงค์ตั้งอยู่ ระยะทางเดินสามวัน พระมหาอุปราชาได้ทราบว่ากองทัพที่สมเด็จพระนเรศยกมา มีจำนวนน้อยกว่าจึงปรึกษานายทัพนายกองทั้งปวง เห็นพร้อมกันว่าควรจะเอากำลังคนมากเข้าทุ่มเทตีเสียให้แตกทีเดียว อย่าให้ทันตั้งมั่นได้ถ้าได้ทีก็จะได้ติดตามสู้รบไปจนถึงกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนยี่ พระมหาอุปราชาให้ยกกองทัพมาจากบ้านตะพังตุขณะที่องค์พระนเรศเสด็จไปถึงค่ายหลวงที่หนองสาหร่าย และให้กองทัพพญาศรีไสยนรงค์กับพญาราชฤทธานนท์ซึ่งออกไปตั้งขัตตาทัพอยู่เลื่อนออกไปตั้งฐานทัพที่ดอนระฆังสุพรรณบุรี ซึ่งร่องรอยค่ายยังมีอยู่ ส่งพลลาดตระเวนสืบข่าวข้าศึกที่จะยกมา วันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ ตรงกับวันเสาร์ที่สิบสี่มกราคมสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กองทัพทั้งปวงเตรียมพร้อม สมเด็จพระนเรศกับสมเด็จพระเอกาทศรถ แต่งพระองค์ทรงเครื่องพิชัยยุทธให้ผูกช้างพระที่นั่งชื่อพายภูเขาทองอันขึ้นระวางเป็นเจ้าพญาชัยยานุภาพเป็นพระคชาธาร สมเด็จพระนเรศ เจ้ารามราคบเป็นกลางช้าง นายมหานุภาพเป็นควานพายบุญเรืองขึ้นระวางเป็นเจ้าพญาปราบตะไดจักร ผูกเป็นพระคชาธาร สมเด็จพระเอกาทศรถหมื่นภักดีสวนเป็นกลางช้างขุนศรีคชคงเป็นควานพร้อมด้วยนายแวงจตุลังคบาท พวกทหารคู่พระราชหฤทัยสำหรับรักษาพระองค์ พอสมเด็จพระนเรศทรงเครื่องแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นทางหน้าทัพจึงดำรัสให้ พญาศรีไสยนรงค์ยกไปปะทะกับข้าศึกที่ตำบลดอนเผาข้าวเมื่อเวลาเช้า พระนเรศทัพหลวงรอท่าอยู่จนเวลาเช้าเห็นข้าศึกไล่ตามมาไม่เป็นกระบวน ก็ดำรัสสั่งบอกสัญญาณกองทัพทั้งปวงให้ยกออกตีข้าศึก และในขณะนั้นเสด็จขึ้นทรงพระคชาธารกับสมเด็จพระเอกาทศรถยกกองทัพหลวงตีโอบกองทัพหน้าข้าศึกในทันที แต่ส่วนกองทัพท้าวพญาได้ทราบกระแสรับสั่งช้าบ้างเร็วบ้าง ยกไปไม่ทันเสด็จโดยมาก มีแต่กองทัพพญาศรีหราชเดโชชัย กับกองทัพเจ้าพญามหาเสนาซึ่งเป็นปีกขวาตามกองทัพหลวง จู่โจมตีข้าศึก กองทัพหน้าข้าศึกกำลังละเลงไล่มาโดยประมาทไม่ได้ระวังว่าจะมีกองทัพไทยไล่ตามมา ก็เสียทีปั่นป่วนเลยแตกหนีเป็นอลหม่าน ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศและพระเอกาทศรถเป็นช้างชนะงากำลังตกมันเห็นเหล่าช้างข้าศึกข้างหน้าพากันหนีก็ออกแล่นไล่ไปโดยเมามัน พาสมเด็จพระนเรศและสมเด็จพระเอกาทศรถเข้าไปในหมู่ข้าศึก มีแต่จตุรงคบาทกับพวกทหารรักษาพระองค์ตามติดไป จากนั้นสมเด็จพระนเรศได้ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาและสมเด็จพระนเรศจ้วงฟันด้วยพระแสงของ้าวถูกพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวาขาดสิ้นพระชนอยู่กับคอช้าง ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรถก็ได้ชนช้างกับเจ้าเมืองจาปโร ฟันเจ้าเมืองจาปโรสิ้นชีพเหมือนกัน พวกท้าวพญาเมืองหงสาวดีเห็นพระมหาอุปราชาเสียทีถูกฟันต่างก็กรูกันเข้ามาช่วยแก้ไข เอาปืนระดมยิงถูกสมเด็จพระนเรศที่พระหัตถ์ถึงบาดเจ็บและยิงถูกนายมหานุภาพควานช้างพระที่นั่ง กับหมื่นภักดีสวนกลางช้างสมเด็จพระเอกาทศรถตายทั้งสองคน ขณะนั้นพอรีพลกองทัพหลวงและกองทัพเจ้าพญามหาเสนา พญาศรีหราชเดโชชัยตามไปถึงทันเข้า ก็เข้าช่วยรบป้องกันแล้วเอาสมเด็จพระนเรศกับสมเด็จพระเอกาทศรถออกมาพ้นจากกองทัพข้าศึก